สี่ห้าช้อน กินน้ำกะปิคือแบบเข้มข้นมากจ้ะ เราก็ขอชิมมันก่อนได้จ้ะ ยามดึกๆหิวกะ สามารถสั่งได้ด้วยจ้ะ จ้า สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lukkana Official กับมื้อนี้เราจะมาทำเมนูขนมจีนน้ำนัว ขนมจีนของเราก็จะเป็นขนมจีนน้ำนัวเรณูนครพนม ต้นตำรับจากนครพนมที่สุดของความนัวเลยจ้ะ เราค่ะสิไปเบิ่งวิธีกันเลยนะจ๊ะว่าเฮ็ดจั่งใด ด้านหลังของเราก็สิมีวิธีลวกขนมจีนจ้ะ มีให้เรียบร้อยจ้ะ ครบจบในซองเดียวจ้ะ เราก็สิไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า วิธีแรกของเรา เราก็สิแช่เส้นขนมจีนไว้ สามถึงห้า นาที เราก็เตรียมน้ำใส่ถ้วยไว้เรียบร้อยจ้ะ จ้ะ แช่ทิ้งไว้เลย สามถึงห้า นาที แล้วเราก็สิเอามาลวกจ้ะ ระหว่างรอเส้น สามถึงห้า นาที เราสิไปลวกเครื่องเคียงก่อนจ้า ระหว่างรอแช่เส้น สามถึงห้า นาที เราก็ลวกเครื่องเคียงไว้แล้วเด้อจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันจ้า ว่าจะเด็ดอร่อยขนาดไหน ไปกันเลยจ้า ระหว่างรอแช่เส้นจ้า เราก็สิมาซอยเครื่องเคียงไว้ เครื่องเคียงก็ใส่ได้ตามใจชอบ ไผมักหยังก็ใส่ลงไปได้เลยจ้ะ กินได้ทุกเวลา หิวยามใดก็กินได้จ้ะ เขียงสับหลายก็ละเอียดก็จ้ะ เขียงเอามาแบบฟักเนาะ ที่จริงเอามาซอยผลไม้จ้ะ ในซองเฮากะมีให้เรียบร้อย มีน้ำนัวของกะปิ มีพริกเปียก มีให้เรียบร้อยจ้ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดเฮากะเทน้ำนัวของกะปิลงไปในถ้วยจ้ะ แล้วเฮาก็สิไปเติมน้ำอุ่นประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนก็ได้จ้ะ หรือว่าบ่ต้องเติมก็ได้จ้ะ เติมน้ำอุ่นลงไปเลยจ้ะ สี่ห้า ช้อน กินน้ำกะปิคือแบบเข้มข้นมากจ้ะ สุดยอดของความกลิ่นกะปิเข้มข้น เขาก็ขอชิมมันก่อนได้จ้ะ หืม นัวมาก น้ำของเราก็เดือดเรียบร้อยถึงเวลาสำคัญที่จะลวกเส้น เอาเส้นลงไปเลยเลยจ้ะ ลวกประมาณ สามถึงห้า นาที แล้วก็ลวกไปเรื่อยๆจ้ะ ลวกไปเรื่อยๆจ้ะ พอถึง สามถึงห้า นาทีแล้วเราก็สิตัก แล้วก็เอาไปปรุงบัดนี้ รอดูกันเลยจ้ะ หลังจากที่เขาลวกเส้นเสร็จเราก็สิเอามาแช่น้ำจ้ะ ถือว่าล้างเส้นนั่นแหละจ้ะ เราก็สิตักออกเลยนะจ้ะบัดนี้ ตักออกเลยจ้ะ เส้นก็ขุ่นๆจ้ะ บ่ต้องเอาใสมากเด้อจ้ะ ต้องเส้นก็พอขุ่นๆ ปรุงบัดนี้ ใส่พริกเปียกลงไป ไผมักพริกป่นก็ใส่พริกป่นได้เลยจ้ะ พริกป่น น้ำคั่วมีติดครัวก็ใส่พริกป่นลงไป แล้วก็ใส่น้ำนัวของกะปิ ใส่ไปเบิดเลยเด้อจ้ะ เฮาสิราดเบิดเลย โอ้ยเสียงแหบ เฮาก็สิราดไปเลยจ้ะ อืม คือน่าทานมากทุกคน เด็ดๆจ้ะ ยามดึกๆหิวกะ สามารถสั่งได้เลยจ้ะ สนใจทักแชทได้เลย ราคา สามสิบห้า บาท สามห่อร้อยจ้ะทุกคน แบบเยอะๆเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ชื่อว่าขนมจีน เราก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า